อำเภอแม่สอดจัดการแข่งขันฟุตบอลวันต่อต้านยาเสพติดโลก ที่สนาม วี อาร์ ซ็อกเกอร์ฟิลด์ อำเภอแม่สอด วันต่อต้านยาเสพติดโลก อำเภอแม่สอด จัดฟุตบอลเป็นกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธนยศ ปานขาว นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอลต่อต้านยาเสพติดที่สนามฟุตบอล วี อาร์ ซ็อกเกอร์ฟิลด์ หลังร้านอาหารคนคอนหวัน โดยมีนายสรวุฒิ ทางดิน ปลัดอำเภอแม่สอดกล่าวรายงาน และมีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมงาน ทั้งทหาร ตำรวจ สาธารณสุข ปกครอง นักเรียน และพี่น้องประชาชนเข้าร่วม ส่วนผู้ที่แข่งขันฟุตบอลเป็นทีม มาจากทีมอำเภอแม่สอด และทีมบิ๊กโฟร์คลับ เป็นฟุตบอลกระชับมิตรต่อต้านยาเสพติดของอำเภอแม่สอด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า